สวัสดีครับ
พวกเราเด็กหน้าห้อง
เด็กหน้าห้อง
วันนี้เราจะมาถ่าย
ไป
vlog หนึ่งวันในโรงเรียนนะครับ ว่าเด็กหน้าห้องอย่างพวกเราเนี่ยทำอะไรกันบ้าง จะตั้งใจเรียนจริง ๆ หรือเปล่าอย่างที่คนเขาพูดกัน หรือว่าจะนั่งแอคคูไปวันๆนะฮะ อย่างแรกเลยเราก็จะพาไปชมที่ห้องของพวกเรานะครับ เป็นห้องโฮมรูม
ไอตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกเก้าชั้นสี่นะครับ
ชั้นสี่ใช่ครับ
ครับ ชั้นชั้นสี่ของเราก็จะดีหน่อยครับ เป็นแบบ โซนที่แบบมีชมวงชมวิวอะไรได้ครับ มีโต๊ะนั่งกินข้าวด้วยนะครับ
ใช่ครับมี
ที่แบบว่าสมประกอบหน่อยนะครับ
ใช่ครับสมบูรณ์แบบเป็น modern art แบบที่โรงเรียนเราคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ
แต่ตอนนี้ห้องเราก็ นี่ครับ
ครับ
หกทับสองครับ
เรามาดูกันบ้างครับว่า วันนี้มีใครมาโรงเรียนกันแล้วบ้าง
ขณะนี้ก็ประมาณแบบ หกโมง ห้าสิบนะครับดูแบบ
ครับ ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรอเรียนนะครับ
มัน
ทุกคน
อืม
ครับ อย่างภูผานี่เขาก็เก็บแรงไว้เรียนช่วงวิชา
เฮ้ย มีคนมาว่ะ เฮ้ย นี่ใครครับเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย แนะนำตัวไปดิ
อันนี้ก็เป็น พี่กู๊ดของเรานะครับ
I am good เอ้ย ไม่ไม่เขาชื่อว่าเต้ยครับเออ
ครับ นี่นะครับ เวลาตอนเช้ามาเราก็จะมีกิจธุระของพวกเราประมาณนี้ครับ นี่เขามาถึงก็ได้เวลา
ตานป้อมครับอืม
ครับปกติจะไม่ใช่เกมนี้นะครับ จะเป็นเกมอีกเกมหนึ่ง
รส มันเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติแห่งแบบ
รสชาติก็ คล้ายๆ ผัดกะเพราครับ น่าเป็นกะเพรา
ดูแล้วผมก็หิวตามนะฮะ
กะเพราไก่นะ ทำไมเต้ยเหงื่อเยอะจังวะ
เดินร้อนครับ อืม ตามนั้นครับ ก็หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จก็ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งครับก็เสร็จแล้ว
นักเรียนชั้นมปลายนะลูกเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะ
ไปเราไปดูเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ครูก็ได้เรียกลงไปเข้าแถวอยู่ด้านล่างนะครับ
บนอาคารเรียน
ก็
ในตอนนี้
ขณะนี้ก็
ลาคงไม่ได้เจอ
ตัวตึงก็มาแล้วนะครับเขาชื่อว่าปอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ย
สวัสดีทุกคนนะครับ
ชื่อว่าโอปอครับ
โอปอครับผม
แล้ว ใกล้จะลงไปเข้าแถวกันยังครับ เห็นครูเขาเรียกหรือเปล่า
ณเวลาเข้าแถว ทุกคนในกลุ่มตอนนี้ก็ยังคง นั่งเล่นมือถือกันอยู่นะครับ
เล่นอะไรกูกินข้าว
ไอคนนี้ก็กินข้าวไม่เสร็จเลยครับ เป็นคนที่กินแต่ไข่แดงนะครับ ไอไข่ขาวมันไม่กินนะครับ อืม
คนเรามันต้องมีวัฒนธรรมครับ วัฒนธรรม หายอ้อมเลยหาผู้ผาด้วย
ไอ
นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศนะเดินไปเข้าแถวนะครับทุกคน วันนี้เข้าแถวหน้าเสาธงข้างล่างครับผม ร้อนมากครับ
มันยังไม่ถึงเลยมึงร้อนแล้วเหรอเนี่ย
ครับร้อนมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจวัตรประจำวันของผมนะครับก่อนผมก็ต้องมาเช็คชื่อคนอื่นนะครับ กลายเป็นหน้าที่ผมได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
ตามติดชีวิตปอ
เออว่าเปลี่ยนชื่อช่องเลยไอ้เหี้ยตามติดชีวิตโอปอ
แล้วกูอยู่ข้างล่าง
ดูดูห้องสองไม่มีเลยครับ
โอ้
ห้องสองไม่
แล้วห้องสองอ่ะ แล้วห้องสองหาย ดูความวุ่นวายครับไอห้องเราวุ่นวาย เรามองกล้องทำไม ไอตอนนี้เราก็
เอาละครับหลังจากที่เรา
เรียกว่า เราเลิกแถวแล้ว
แถวครับ นี่คือ
เรา
บรรยากาศการเดิน ขึ้นห้องของตัวเองครับ ฝูงซอมบี้ครับฝูงซอมบี้
ซอมบี้เหรอ ซอมบี้บางคนมันก็มีระเบียบ
ซอมบี้อะไรมีระเบียบ โอ้ยรถติด อ่าตอนนี้ก็ได้ขึ้นห้องมาแล้วครับหลังจากเข้าแถวเสร็จบรรยากาศข้างล่างนี่ค่อนข้างจะ
คือเรา สุดยอด
แออัดแออัดสุดยอด ร้อนสุดยอดมากเลยครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมถึงต้องเข้าแถวกันถึงสองวันในต่อสัปดาห์เลยทีเดียวจากปกติหนึ่งวันเท่านั้นเอง วันนี้วันพฤหัสที่สิบหกครับผม ครับตอนนี้ก็กำลัง รอครูเข้าโฮมรูมครับแต่เวลาเหลืออีกสี่นาทีเท่านั้นเองก็จะเริ่มคาบกระทบคาบแรกครับ เวลา แปดโมงสิบห้านาฬิกาถึงเก้าโมงนั่นเองครับผม
ประมาณนั้น ยังไงครับ
อ่าครับเกมนี้เกมที่เราเรากำลังจะเล่นกันก็คือเกมนี้ครับ Taco Cat Goat Cheese Pizza ครับกติกาง่ายๆเลยนะครับ
ก็คือกติกาครับ
อันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับตอนนี้ก็เริ่มคาบแรกกันแล้วนะครับ
เราจะได้ลองเข้าเว็บไซต์ของ
ในแนว
แนะแนวครับ
มหาวิทยาลัยอ๋อนัก test ครั้งนี้ไม่เอาเว็บ MyTCAT นะครับ ให้เอาเว็บไซต์ตรงของมหาวิทยาลัย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเรียนคาบแรกนะครับภาษาอังกฤษนั่นเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ มาแวะคุยกับครูก่อนครับ
ตอนนี้ก็กำลังสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อนะครับนี่เผื่อใครยังไม่รู้นะครับบุคคลนี้เป็นหัวหน้าห้องนะครับ รอที่จะเข้าห้องเรียน อะไรนะ แอล หนึ่ง วะมาคุยกันเรื่องภาษาอังกฤษกันดีกว่าทำการบ้านเสร็จหรือยังครับ
มีการบ้านด้วยเหรอวะ
มีการบ้านด้วยเหรอ
นั่นถือเป็นคำตอบที่สุดยอดมาก
กูไม่ได้เอาหนังสือมา
อ่างั้นเก็บห้าบาทครับเก็บห้าบาท
ติดไว้ก่อน
โอ้โหติดไว้ก่อน
ติดไว้ตั้งแต่เทอมที่แล้ว
เออติดติดไว้ตั้งแต่เทอมที่แล้วถ้าเกิดมีดอกเบี้ยนี่รวยแล้วนะเนี่ย จะเรียนกันครับภาษาอังกฤษ May I come in please นี่คือบรรยากาศก่อนการเริ่มเรียนภาษาอังกฤษของพวกเรานะครับหกทับสอง นะก็ใช่ครับตามชื่อช่องเลยครับพวกเราคือเด็กหน้าห้องครับเราก็ต้องนั่งหน้าห้องครับ หัวหน้าห้องนั่งหน้าห้องเป็นยังไงบ้างครับ
นั่งหน้าห้องมันอากาศก็จะไม่ค่อยเย็นครับเพราะแอร์อยู่
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับ
มหกไปไหนนะ
ตอนนี้ก็เป็นคาบพละครับ ตอนนี้ ก็ คาบนี้ฟรีครับทุกคนทุกทุกคนกำลังจะ ไม่มา เนี่ย อาจารย์ก็ปล่อยให้เล่น ฟุตบอลกันครับ บรรยากาศ อ่าที่จะชิวๆครับพอคาบต่อไป เป็นคาบที่ค่อนข้างเครียดครับ ก็นี่ไงถ่ายอยู่ เนี่ยมีคนอยากออกกล้องครับเป็นไงครับคุณพัชระ
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างครับคาบนี้
ดีครับดีดูบอลดูบอล สวัสดีครับ
เอ๊ะคุณคุณช่วย
แล้ววันนี้เรามาเล่นบอลงานครับมาครับมาครับ
เตะมุมครับลูกเตะมุมจังหวะนี้
นักพากย์เพิ่งมาครับ
นะครับเก็บบอลมา แล้วส่งมาให้ ส่งมาให้ไอ้นนท์ไอ้นนท์จะผ่านไม่ได้ไหมไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้ไก่
โอ้
โอ้โห
เซฟไว้ เนี่ยครับอาจารย์อยากออกกล้องครับ เป็นไงบ้างครับเชียร์ทีมไหนครับเนี่ย เขาว่ามางั้นอ่ะว่าไงครับ สองคนนั้นทำอะไรครับเนี่ย ครับเรามาเรียนคาบต่อไปกันเลยดีกว่าคาบฟิสิกส์ครับผม คาบฟิสิกส์แล้ว ไม่จริง ครับครูผู้สอน ส่งงานแล้วนะครับ ส่งงานแล้วนะครับ ส่งงานแล้วนะครับ
วิชาอะไร
วิชาฟิสิกส์ไงครับ
ก็พาเมียเข้าด้วยไง
อ๋อ
ได้ไหมเอาเมีย
ชีวิตหลัง เลิกเรียนก่อนไปกินข้าว
เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
เขาก็จะแบบ คึกนิดนึง
ส่งเบอร์ให้หน่อยได้ไหม ไปกลับตอนห้าทุ่ม
นี่ก็คือ บรรยากาศหลังเรียนคาบฟิสิกส์เสร็จครับทุกคนอึนไปหมด กำลังจะไปทานข้าวกันครับ
ไม่กินเหล้าครับ
ไหวแล้ว
เลิกเรียน เลิกเรียนฟิสิกส์ ก็แอบมึนๆนิดหน่อย
ครับตอนนี้เราก็ได้อาหารกันมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละคนในกลุ่มเราเนี่ยได้อาหารอะไรกันมาบ้างส่วนผมเริ่มที่ผมเลยผมได้ ข้าวหมูสามชั้นทอดนะครับแล้วก็กุ้ง ไปดูคนอื่นกันเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ อร่อย
คุณได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย
ได้ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าน้ำตก ใส่พริกนิดหน่อย ใส่ผักนิดนึง ครับ
แต่ใส่ใจได้แต่มองนะ
ใส่มองได้ครับปลาแห้ง
ส่วนของผมก็ ก็ไม่ต่างกันครับ เส้นเส้นเล็ก น้ำตก นั่นแหละ โอเค กินกินก่อน
มารับประทานอาหารกันเลยดีกว่าครับ Bon appétit
แล้วอีกอีกสองคนนั้นก็
กินไปแล้วครับ
นั่นแหละครับ
ไม่รอกันเลย
หิวครับเขาหิว
ไม่รอกันเลยเราทานกันเลยดีกว่าครับ
ตามตามอะไรครับกินข้าวก่อนครับพี่กินอะไรเที่ยงครับ
ทำมากินเองอะ
ทำอะไรกินครับ
บริโต
อะไรนะกินเอามากินเดียวอ่ะ
เนี่ยโมจิเดียวเลย พี่ก้องครับ พี่กินอะไรเที่ยงครับพี่
กินมาม่าต้มยำครับ
มาม่าต้มยำแซ่บๆเลยคนนี้
เราก็จะมาเล่นบอร์ดเกมกันต่อนะครับทุกคน
เวลาว่าง อีก ไม่กี่นาที อืม
อีกตั้งสิบนาที หมายถึงไม่ถึงอ่ะ อีกห้านาที มา เล่นกัน ต่อ
ไป
บรรยากาศหลังเรียนจบวันนะครับ วันนี้ไม่มีชุมนุมฟรีกลับบ้านเร็ว เป็นยังไงบ้างครับหลังจากเรียนคณิตมาสองคาบติด
สนุกครับ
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 ทำไมมันดูไม่จริงใจเลยอะ
สนุกสนุกสนุกจริง
ไปแล้วครับ ก็ วันนี้ก็
สำหรับวันนี้ One day with เด็กอันนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ วันนี้ มีอะไรจะพูดอีกว่า
วันนี้ก็สนุกนะครับ
ก็
สนุกอย่างเดียวเลย
หมดกันไปแล้วสำหรับ
ใช่ครับ
one day
จนหมดแรงแล้วครับเนี่ ย
one day with เด็กหน้าห้องครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ ไอเด็กเหี้ยสวัสดีครับ สวัสดีหาฟู
ไอ้ที่นี่แม่งขายจริงด้วย ไหนครับ
สวัสดีหาฟู อ่าอุ่นเธอน่ารักจังเลยเจ้าหญิงของเขา
ไปบอกให้เขาเลิกกับแฟนก่อนนะครับ
หมายถึงตัวมันเองอ่ะ
มึงอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ครับ
โอ้โหไม่จะถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้ยสักทีเธอะ เวลามันจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
What the fuck?
เฮ้ย